สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ Acespecboy กลับมาอีกครั้งนะครับกับการเปิดบล็อกใหม่ ซึ่งนั่นก็คือบล็อกการผงาดของ ผู้ไร้พ่ายนะครับ บล็อกนี้ก็จะเป็นการรวมกันของ2กล่องนั่นก็คือ Rocket ทีม Rocket กับ ทีมฮิบิกินะครับ รวมกันมาเป็นกล่องเดียวกันนะครับ รอบนี้ผมอยากได้อะไรในนี้ก็คือโฮโอนะครับ ผมซึ่งเป็นผู้เล่น deck ไฟอยู่แล้ว ผมต้องการโฮโอเป็นอย่างมาก เอาล่ะ เปิดเลยดีกว่าไม่พูดมาก ครับทุกคน 3ซองแรก
อ่ะเสริมหน่อยบล็อกนี้ก็มีของใช้เนาะเป็นหอคอยล็อกเก็ต ใช้กันพวก สีขาว
มอนไร้สี
ใช่มอนไร้สี พวก meta ตอนนี้ก็โลตรงโลตอมมาอันนี้เดี๋ยวตัด
มาครับ ซองแรก นี่
มาสองแรก
ซองแรกก็ R แล้ว อะไรไม่รู้ จะเป็นโฮโอหรือเปล่า โฮโอที่อยากได้หรือไม่ เฮ้ย
อะไร
ดินเหรอ เรจิโร่
นี่ใบเกลือ
โถ
นี่คือใบเกลือ
เป็นของ ชิโรนะก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้
โธ่งั้นต่อ <coughs> ไม่มีอะไร ชึบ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  โครัตต้าล็อกเก็ต โอ้โคตรคิดถึงเกมบอย เฮ้ย ได้แล้ว หอคอยเฝ้าระวัง
เสา
นี่แหละ ที่จะทำให้มอนไร้สีไม่มีเอฟเฟกต์
ใช่
ไม่มีความสามารถ ยอดเยี่ยมเลยใบนี้ ของใช้นะครับทุกคน
meta นี้ก็นะเทล่าบ็อก
ใช
ฟ้าคะน่อง ไปเล่นโลตอมเล่นนกฮูกกัน
ใช่ กดไม่ได้เลย
อ่ะหมากาดี
นี่ตัวชอบผม หมากาดี้ เฮ้ย อะไร
อ่า
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แมงมุม
แมงมุมล็อกเก็ตนี่ใบใช้นะของ
วาไนเดอร์
deck ใช่
เลอ
ของ deck มิวทูอ่ะ เขาใช้ใบนี้แหละ
โอเค มากันต่อทุกคน เฮ้ย อาอีกแล้ว อะไรไม่รู้
ก็แค่อ่าน
ซูแบดว่ะ ชุบ โอ้
โอ้ยหมาโล่
อะไรเนี่ยหมาโล มาไงเนี่ยฮะ หลงเจนหรือเปล่า
มี AR ด้วยนะ
<laughs> หลงเจนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หลงไม่หลง
เฮ้ย เฮ้ย น่าจะเป็น AR นะเนี่ย AR อะไร มาดูกัน มาดูกัน นี่โดรัน AR โอ้โห
โอ้โหหนู
ลัตต้า
เออกูเพิ่งเคยบ่นอยู่ว่าเมื่อไหร่แม่งจะมีกราฟ
หนูไง มาแล้ว
<laughs> เออไม่เห็นนาน
แลนซ์แห่งล็อกเก็ตโอเค
โอ้ยไอ้นี่หากันควัก
หากันให้คว้ากตัวนี้
<laughs> ไม่ใช่นะ
แน่ไม่ใช่ หลอก
ลาครับ
มิโดรินา
มาตาโดกัส
มาตาดูกัส มาละ
มาละของชิโร่นะ
เยอะ
อืม
มาแล้ว นี่โดริโน่นี่ก็ผมก็ชอบตัวชอบเหมือนกันในเกม ต้องเล่นนะครับ แต่ต้องทำเด็กเล่นละ เฮ้ยอาเทนาแห่งล็อกเก็ต เป็ด
อืมเป็ด ถ้าเป็นเออาร์นะแรงเลย
ยังไม่แน่อาจจะออกก็ได้ต่อไปกันต่อ เป็น โนตอมอ่ะปลา
ปลา
คอยคิง
มิโลเหรอ
มิโลเคลอสของชิโรน่าเหรอเนี่ย
ชิโร่นะ
โอ้
อ้าววอลล็อกเก็ต
วอ ล็อกเก็ตนี่ทำของใช้ตัวเองมาหมดเลย ไม่เกรงใจชาวบ้านเขาเลย
ใช่ มาคาโก้
มัคคาโกของฮิบิกิ
ปิจูของฮิบิกิ
พิชูของฮิบิกิ
บอลล็อกเก็ต
ซุปเปอร์บอลของล็อกเก็ตอ่ะมิมิคิวของล็อกเก็ต
เขาหาระเบิดกันนะล็อกเก็ตเนี่ย
ระเบิดดีคอยเหรียญแล้วบอม อันนี้มีทรงแล้ว แลกมา
อ้าวเพิ่งเห็นเลยเนี่ย
อันนี้มีทรงอันนี้มีทรง
โอโอไหม
เฮ้ย โฮโอไหม
ฮิบิกิมาแล้ว
มันเป็นไฟ
โอโอหรือไฟเยอร์
มันเป็นไฟ มันเป็นไฟเยอะบ้าบอคอแตก
ไฟเยอร์
ไอ้บ้าเอ้ยทำไมไม่เป็นโฮโอ
แล้วแม่งเหมือนด้วยนะ
ไม่เหมือน โอ้
แม่งเหมือนด้วยนะ
เซ็ง จะไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เกลือไหมเนี่ย คิวขนส่ง
ส่งด้วย
แล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อะไรมา อ่า
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โหแล้วแหละ
เฮ้ยมันต้องเป็นมันต้องเป็นมันต้องเป็นโฮโอ
โอเค
โอเคได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับเอาได้ระเบิดด้วยอุ้ยของดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีทรงอันนี้มีทรงอีกแล้ว
เอาระเบิด
อันนี้มีทรงอันนี้มีทรง ขอบมา SR
SR
เทนเนอร์เหรอ
เทรนเนอร์ว่ะ
ล็อกเก็ตนะสิ ล็อกเก็ตว่ะ โอ้โหเป็นมึง
โอ้โห
แลมด้า
อ่าเบิ้ลไหม SR คน
SR คนจะออกเบิ้ลเหรอ มาดูกัน
โอเคมาดูกันต่อ
มาดูกันมาดูกัน
เนี่ยไก่
โอ้โหเกือบละเกือบใช่ละอพอลโลไม่ใช่
<laughs>
นิ่งเลยอันนี้กริบ
เม่น
เลย บิ๊กบาร์ โอ้แซนด์วิชของเปปเปอร์นะครับอร่อยห่อไปเลย
อุ้ย เอาไว้ให้หมากล้วย
กินไป30แต่ถ้าให้ของเปปเปอร์เนี่ยฮิวไปตั้ง100คุ้มค่าอร่อย เลทจะหลุดหรือเปล่า เฮ้ย วอมาอีกแล้ว
โพลีกอน
โอลิกอน
สตาร์มี่
โอ้โหมีคารุเกะ
โอ้ยนี่เนี่ยตัวตีมันมีคารุเกะ โอ้ยโดรนของล็อกเก็ต
โรบอทขัดจังหวะ AR มาอีกหนึ่งแล้วครับ
ถั่ว
มาดูกันว่าเป็น AR อะไร จะได้ราคาหรือเปล่าเฮ้ย
เป็ดเปล่า หรือแบ็คฟูล
อะไรไฟ
แบ็คฟูล
อะไรไฟ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่อ่ะสีม่วง
โซนาร์ไอ้เหี้ย
โซนะ โถ
เวรกรรม
เอา
อ่า
ซาซากิ
บอส
กันหน่อยนะ มีโพลีกอน2ด้วยว่ะ อยู่อย่างนี้ โซนาตัวนี้นี่เอง
โซนาร์ไง
นี่ ออกรัวๆแล้วคราวนี้
มา
ฮึบโอ้บาคูฟุน แต่เป็น R นะ R อีกแล้วว่าทุกคน เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยปลาไหล แหมทำไมไม่ออกโรงงาน2ใบเลยวะ
ทำไมไม่ออกหอคอย
ทำไมไม่ออกหอคอยสัก2ใบนะ R ใบสุดท้าย
ใช่วะ
R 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 ใบสุดท้าย เขียวว่ะ โอ้
โอ้
เกลือไหมเกลือ
เกลือ
เกลือเปล่าวะ R อีกแล้วครับผม
มันกีฬาอีกแล้ว
โอ้บันกีฬาส
บอกกีฬามึงก็มา
วินดี้ ขาล้วน หมา บอลมาแล้ว หมด เอ็น
งานมันเหลือหนึ่ง
ของมันยังไม่ครบเลย ฮึบมาละมาแล้ว ฮึบ โยกา ไม่ได้ มีโดรินาเยอะอยู่
โอ้โหเพิ่งเห็นเนี่ย
ฮิบิกิใช่แล้วเพิ่งเห็นเลย
ใช่ไหม เป็ดตัวที่สอง
จังหวะเนี้ย
อืม
ขอคุ้มๆหน่อย เฮ้ย
ลาพาร์ทว่ะ
ลาพาส AR ใบสุดท้าย
อ้าวนึกว่ามีแค่เป็ดนะเนี่ย มีลาพาร์ทด้วย
มีลาพาสก็สวยนะเนี่ยลาพาส ตัวเบลเลอร์เลย คาซึมิเหลืออยู่ ตึง โอเค AR ครบแล้ว
AR ครบ กับไบ
ชึบ เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
RR
ถ้ามันเป็น R
มึงก็ต้องเป็นโฮโอ
ขอโฮโอซ้ำได้ไหม ไม่เอาไฟเยอร์ เฮ้ย
กาเบียสกาเบียสว่ะ
กาเบียด โอเค
กาเบียสว่ะ
บล็อกนี้ได้ RR
5 ใบ
เป็น 5ใบนะครับเพราะว่าถ้าเปิดได้ SR คนออกเนี่ย
เหมือนจะ
มันจะเบิ้ลให้อะไรสักอย่างหนึ่งไม่เบิ้ล SR อีกใบก็เบิ้ล RR อีกใบอันนี้ที่ผมไปดูมานะ ของคนอื่นเขาเปิด โอเค ชึบ น่าจะไม่มีอะไรแล้วโอเค ชุบ
ใช่น่าจะไม่มีอะไรละ
น่าจะไม่มีแล้วอ่ะ
ตอนสุดท้าย
ซองสุดท้ายแล้วทุกคนเรียบร้อยกล่องนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ เอาล่ะ ซองสุดท้าย คิดว่าไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายละ ฮึบ ฮึบ
โอเค
ไม่มีแล้วหมดแล
หมดแล้วหมด้แล้ว
วเรียบร้อย complete อ่ะเดี๋ยว มาสรุปแรกันนะครับหนึ่งบล็อกที่เปิดมาได้อะไร
สรุป1บล็อกนี้นะครับก็ตามนี้เลย มี SR มนุษย์เข้ามานะครับ โอเค AR 3ใบ ก็ถือว่ากลางๆนะผมว่า
กลางๆไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
ได้ของที่อยากได้ก็โอเค
เพราะว่าพวก normal ก็มีของใช้พวก uncommon เนี่ยได้ของมาบ้าง ไม่ถึงกับแย่อะไร ส่วน RR เนี่ยก็ใช้ได้จริงๆก็กาเบียสนั่นแหละกับโฮโอก็พอได้ครับส่วนถ้าสายล็อกเก็ตก็ถือว่าโอเคอยู่ นะประมาณนี้ โอเค สำหรับการเปิดบล็อกวันนี้เราก็จะ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าในการเปิดบล็อกอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งหน้าเนี่ยมาเร็วซะด้วยเดือนหน้านะครับ
ต่อไปเลย
ใช่
ชนกันเลยทีเดียว
ชนเดือนเลยแล้วเดี๋ยวไว้มาแกะ
นะ การ์ดสวยๆเพียบเลยบล็อกหน้า
ใช่ Black White Black White เดี๋ยวมาแกะให้ดูกัน โอเคสำหรับวันนี้ ขอตัวก่อนสวัสดีครับ